สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในคลิปรีวิว Ranger ทดสอบ Ranger นะครับผมเลือกปั้น Ranger ตัวนี้ max ขึ้นมาใช้งานเนี่ยสาเหตุก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่า ID หลักเกลือหนักมากเกลือจนน่าเกลียดเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นรอบแรกเลยนะที่ผมเจอสภาวะแบบนี้นะครับเปิดถึง 2,100 ruby นะครับไม่ได้ Ranger ติดไม้ติดมือเลยนะครับสักตัวหนึ่งก็ไม่มีนะเมื่อเทียบกับรอบ collabo Masked Rider เนี่ยอันนั้นผมเปิดเกิน 2,100 ruby อีกนะก็ไม่ได้ตัวที่ต้องการนะครับก็คือ Masked Rider Build นั่นเองนะครับแต่ว่า ตัวอื่นๆเนี่ยมันเปิดได้ไงมันได้ V1 นะครับได้ตัวของคูกะนะครับแต่อันนี้เนี่ยไม่ได้เลยนะศูนย์ตัวเลยนะครับแถมกล่องการันตีเนี่ยโอ้โหดันได้ Ranger ตัวที่เก่งที่สุดตัวอีกนะอันนี้ประชดนะคือได้ตัวเวลนะครับซึ่งผมไม่ได้ใช้แน่ๆนะครับ ID นี้เนี่ยตัวชนหลักผมใช้เมลิโอดัสนะครับคิริวก็มีนะฉะนั้นเวลนี่ผมไม่มีทางได้ใช้แน่นอนนะดันมาเปิดได้ในกล่องการันตีนะครับ ซึ่ง ID หลักของผมเนี่ยตัวที่ถ้าได้มาผมจะปั้น max ครับก็คือเบลกับริวนะเบลนี่ผมชอบนะครับเพราะว่า ตัวรอบข้างผมค่อนข้างจะดีแล้วนะครับถ้าได้เบลมาเนี่ยก็ให้มันมาเป็นตัว buff ซะเลยนะครับส่วนริวเนี่ยถือว่าเป็นตัว damage ของ ธาตุไม้ครับเป็นสายไหวพริบธาตุไม้ใช่ไหมคือเอาจริงๆมันเทียบไทกะไม่ได้หรอกไทกะนี่ถือว่าเป็นระดับสูงสุดแล้วนะของตัว damage สายไหวพริบธาตุไม้นะครับ ซึ่งมันหายากจริงนะ Ranger ที่แบบว่าแม่นค่อนข้างจะเกรียนครับปัจจุบันเนี่ยลองไปตี guild raid ดูนะคือขยับแค่ขยับมันยิงเข้าเลยอ่ะคือมันยิงเข้าจนน่าเกลียดนะครับแถมเกมตั้งรับนี่ยังติด cri อยู่ด้วยครับแต่ริวก็ถือว่าเก่งรองลงมานะของตัว damage นะครับสายไหวพริบธาตุไม้ครับแต่เปิดไม่ได้ไม่เป็นไรผมเลือกปั้นตัวนี้ขึ้นมาแทนเรียบร้อยแล้วนะต้องรอดูนะครับว่าถ้ากาชาเพิ่มโอกาสริวมาเนี่ยผมจะลองใช้ตั๋วเปิดไม้นะหรือว่าอาจจะลองเปิดตั้ง300 ruby อันนี้รอติดตามแล้วกันนะอ่ะผมเลือกปั้นซารีนาไม้ครับเนื่องจากว่า Ranger เนี่ยก็เพิ่งจะออกมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับมาพร้อมกับ เจสสิก้าธาตุแสงใช่ไหมอ่ะมารอบเดียวกันนะครับพฤศจิกานะครับก็เป็นรอบธีมฮาโลวีนนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นสายว่องไวธาตุไม้ครับคือจริงๆผมอยากได้ damage ของสายไวพริบอยู่เหมือนกันนะมันจะเจาะสายพลังได้ดีนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวนี้ผมก็มองในเรื่องของทาง combo ความสามารถด้วยนะครับมาดู status กันสักนิดนึงนะครับ เซรีน่าไม้นะเป็นสายว่องไว ธาตุไม้นะครับมีพลังโจมตีกายเดิมเนี่ยเวล140 502,000ครับ max นี่เกือบจะ1ล้านคือที่มันไม่สูงมากเนี่ยโดนบีบนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นตัวแรกในเกมครับที่มี damage ทะลุอมตะทั้ง2 skill นะส่วนใหญ่นี่ damage ทะลุอมตะ skill เดียวอีก skill หนึ่งก็เป็น damage skill เหมือนกันเช่นไทกะอย่างนี้นะแต่ตัวนี้ทะลุอมตะทั้ง2 skill นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเก่งแบบสุดยอดนะสำคัญสุดคือความแม่นยำ skill นะครับอันนี้คือบอกแล้วนะต้องทดสอบนะครับ พลังชีวิตเนี่ยเวล140 2 ล้าน3นะครับ max 4ล้าน4ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ยืนจุด268ก็เป็นกลุ่มที่ยังโดน skill อยู่ค่อนข้างจะเยอะนะ ความเร็วในการเคลื่อนที่101ถือว่าไวแล้วนะครับความเร็วในการโจมตีก็ค่อนข้างไปทางไวนะ cooldown Ranger ปกติครับ Ultra 9 Hyper 13 Max ก็จะหารครึ่งนะครับข้อดีคือแร่ธาตุใช้น้อยนะ หักค่าสมบัติไปใช้จริงก็ต่ำกว่า 1,000 แน่นอนนะครับ skill 1นะครับ damage 28 เท่าทะลุอมตะนะครับแล้วก็ลดอัตราการหลบ skill ของศัตรูอันนี้ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเป็น skill เดียวกับเจสสิก้าแสงเลยครับออกมาพร้อมกัน skill เดียวกันเลยนะ skill นี้กว้าง330 จุด cooldown skill 12 วิก็ปกตินะตัวนี้ cooldown skill ปกติทั้ง2 skill นะครับ skill 2ก็ยังเป็น damage ทะลุอมตะนะครับถ้าใช้ Ultra 28 เท่านะครับ Hyper 35 เท่านะ damage ทะลุนะครับแล้วก็ล้าง buff ดีของฝั่งศัตรูนะครับ skill กว้างถึง380 จุดค่อนข้างจะกว้างอยู่เหมือนกันนะ cooldown skill Ultra 12 Hyper ลดลงมาเหลือ 9 นะครับและความสามารถ Hyper สาเหตุที่ผมเลือกปั้นขึ้นมาเพราะว่าความสามารถ Hyper อันนี้นะครับศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น300 หน่วยนะครับซึ่งผมก็จะ combo กับทีมแร่หนืดนั่นเองแล้วผมก็มีชิโนบุที่มีความสามารถเดียวกันด้วยนะ ก็เลย ปั้นมาเลยครับเพราะว่ากบมี40ตัวนะก็เลยเลือกปั้นมา1ตัวคือมันคิดว่าคงไม่ได้ทั้งเบลทั้งริวนะเต็มที่ก็ได้มาตัวเดียวนะก็เลยแบบใช้กบมันไปซะเลยนะครับการใส่เกียร์นะครับเนื่องจากว่าตำแหน่งยืนของมันเนี่ย สามารถเพิ่มได้อีก ถ้าเกิดเราใส่ปืนแผนก sniper อันนี้เกียร์ฟรีนะปืนแผนก sniper นะครับมีระยะโจมตีนะครับ มันอาจจะเพิ่ม ทะลุนะครับ350 ได้ อย่างอันนี้นะครับผมใส่เป็นคาถาเวทรัศมีจันทรานะระยะโจมตี 35.4% นะครับมันก็นี่เลยครับยืนรวมเนี่ยเป็น362ถือว่ามีผลนะเพราะว่า skill ของ Ranger เนี่ยพวก300 350เนี่ยจะมีเยอะนะอันนี้คือเรียกได้ว่าหลบได้ด้วยตำแหน่งยืนไปเลยนะครับก็แนะนำเป็นปืนแผนก sniper นะจะใช้เป็นธนูก็ได้ครับแล้วแต่นะช่องกลางก็ต้องเป็นเกียร์ป้องกันที่ดีที่สุดผมเลือกใช้เป็นเสื้อซานต้าคริสต์มาสซึ่งกระซิบบอกว่าเราเห็นแน่นอนนะในกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ ช่องสุดท้ายก็เป็นกระเป๋าออก skill แล้วก็หลบ skill นะอันนี้ผมใส่มาเนี่ยก็หลบ skill เยอะนะครับต้าน skill ก็ได้แค่นี้ตามเกียร์ที่มีนะ โอเคทดสอบกันที่ stage หลักนะครับ เพื่อดูความรุนแรงของ damage นะคือในด่านพวกนี้เนี่ยมันจะยิงเข้านะครับ skill จะติดดีมากนะครับก็จะเป็นการทดสอบเบื้องต้นนะของจริงต้องทดสอบกับ Ranger ด้วยกันเองนะครับ อันนี้แร่ธาตุนะครับ980นี่เคลื่อนที่ก็ถือว่าค่อนข้างจะไวครับไวอยู่เหมือนกันนะ skill 1ปาระเบิด skill 2หายตัวโอ้โหครึ่งหลอดนี่เลยไงคือมาถึงแวบเดียวนะครับคือ skill เขาไม่แบบเนื้อง่ายราคาแพงนะมาถึงก็เคลี้ยงใส่แล้วก็แวบใส่เลยนะคือแบบว่าแบบเนี้ยตัวแบบเนี้ยค่อนข้างจะพร้อมนะครับ แต่สำคัญที่สุดคือความแม่นยำ skill แค่นั้นเองนะแล้วก็ด้วยความที่ว่า cooldown skill เขาปกตินะครับฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ร่วมกับตัว reset นะครับถึงจะดีนะ เดี๋ยวไป mini battle แล้วกันนะครับ ก็เป็นการทดสอบนะ mini battle นะครับ โอเค มันเคยตีกับไทกะมาแล้วเดี๋ยวผมจะตีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันสู้ไทกะไม่ได้คือไทกะนี่คือแบบว่า เหมือนแบบค่าพิเศษมันแบบเยอะเกินไปนะค่อนข้างจะโกงมากนะครับ อ่ะ ผมจะรัวขีปนาวุธด้วยแล้วกันนะยิงครับพลาดครับอ่ะเขายิงมาก็พลาดครับสลับกันพลาดนะโอ้โหซัดไป2 skill ทั้งคู่ก็ยังพลาดทั้งคู่นะครับ ผมจะกดขีปนาวุธไปตามจังหวะแล้วกันนะ คือโดยปกติเนี่ย damage สายว่องไวเนี่ยมันมักจะเข้าสายไหวพริบได้ดีนะครับ วันนี้เหมือน bot จะอ่อนหรือเปล่าเพราะว่าเป็นช่วงวันนี้ว่าอะไรเนี่ยไอ้ก็ไม่ต้นสัปดาห์แล้วนะปลายสัปดาห์แล้วนะครับ แต่ว่าเขายิงเข้าดีกว่าโอเคผมกด auto เลยแล้วกันนะ ปกติคู่นี้เนี่ย เคยตีกัน 2-3 รอบแล้วมันสู้กันไม่ได้นะเพราะว่าไทกะนี่คือยิงเข้าค่อนข้างจะโหดมากแต่นี้ถือว่าเฮ้ยสู้ได้ดีขึ้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มา โอ้โหแต่ว่าไทกะก็ยังยืนได้นานกว่าอยู่ดีนะสำคัญคือความแม่นยำ skill ตามที่บอกครับ Ranger ต้องทดสอบโอ้โหนี่คือโดนลงน้ำแข็งแล้วตายหมดเลยนะแสดงว่ารับ damage นะครับจาก ตัวไทกะมาเยอะมากเฮ้ยแต่มันก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ย พอจะสู้ได้อยู่ อย่างน้อยทาง damage ก็น่าจะได้นะเพราะว่าทีมผมมี ตัว reset skill นะครับมีตัว buff แม่นยำ skill นะเพราะว่าไทกะมัน cooldown skill มันต่ำด้วยนะครับ10 วิกับ5 วินะ ก็มีผลนะค่อนข้างจะมีผลแต่ถือว่าคู่นี้ก็ยังสู้กันไม่ได้นะครับถ้า battle กัน1 ต่อ 1 นะเนื่องจากว่าไทกะแม่นมากนะครับติด cri ในเกมตั้งรับนะครับแล้วก็ cooldown skill ค่อนข้างจะต่ำนะครับ แต่ก็เห็นนะว่ามันก็พอจะสู้กันได้อยู่นะครับ เจอจระเข้ ID 3นะครับซึ่งเป็นธาตุที่แซลลี่หน้าไม้นะครับชนะทางนะครับแต่ว่าว่องไวไปตีพลังเนี่ยมันจะเข้ากันยากบางตัวนี่คืออาจจะแบบ สู้กันไม่ได้เลยก็มีนะไม่ใช่ว่าสู้กันไม่ได้เลยคือยิงไม่เข้าจนแบบว่าเจออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขายิงขีปนาวุธมาช่วย แบบนี้ก็มีนะ คือขีปนาวุธมันมีผลนะครับถ้าเกิด Ranger มายืนแบบกระจุกรวมตัวกันเนี่ยมันจะเห็นผลชัดเจนครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยที่ผมทดสอบคือต้องการดูความแม่นยำ skill อันนี้คือเป็นหลักอันนี้ยิงเข้าครับ โอเคจระเข้ไม่เหลือแบบนี้สบายใจได้นะ อย่างน้อย damage ไม้นะครับก็จัดการธาตุน้ำได้อยู่เหมือนกัน นี่เลยครับ ชัดเจนเปลี่ยนครับโอ้โห นี่กระดุกกระดิกน่ารักเหลือเกินนะครับ โอ้โหผมเลือกบ้านตัวนี้มาเนี่ยเหตุผลหลายอย่างนะสุดท้ายถ้าไม่ใช้มันก็ยังนำไปใช้ในโหมดอื่นๆได้เยอะแยะมากมายนะครับ อ่ะก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะเพราะว่าใน ID 3 นะครับกับ ID 4 มั้งผมก็มีนะแล้วก็ใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคอยู่เหมือนกันเฮ้ยกวาดจระเข้เกลี้ยงเลยอ่ะเดี๋ยวไปเจอธาตุแพ้บ้างนะครับว่าเขาจะแพ้แบบน่าเกลียดหรือเปล่านะเจอมิดิมที่ ID 2 ครับ อ่ะว่องไวเจอกันเองครับคือแพ้แน่ๆล่ะ แต่เราอยากจะรู้ว่ามันพอจะแบบมีพิษสงอะไรบ้างนะครับพอจะหลบ ธาตุที่เขาแพ้ทางเนี่ย บ้างได้บ้างหรือเปล่านี่หลบได้อยู่ยังหลบได้อยู่นะครับ โดนยิงคงยิงคลิเละเทะหมดเลย โอ้ยืนไม่ไหวนะแพ้ทางก็คือแพ้ทางนะ ก็ยืนได้นิดหน่อยเท่านั้นนะครับเอ้ยเมื่อกี้ เหมือนเห็นมิริมตายน่าจะโดนขีปนาวุธนั่นแหละเพราะว่ามิริมก็เป็นกลุ่ม Ranger ที่เปราะบาง นะครับคือไหวพริบกับว่องไวเนี่ยเขาเปราะบางโดยปกติอยู่แล้วครับแต่มีเพียงแค่ Ranger บางตัวเท่านั้นเนี่ยที่มัน โกง over เกินไปนะหลบเก่งเป็นพิเศษนะเดี๋ยวทดสอบตี guild raid ให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวหลังๆนี่จะต้องทดสอบแบบให้มันครบทางนิดนึงนะ โอเคตีโพเซร่านะครับ เอาผมขออนุญาตใช้ตัว reset skill นะครับซึ่งมันไม่มี damage skill นะก็เอามา reset ให้มันยิงนี่ครับโอ้โหมาถึงก็เข้าเลยนะเพราะว่า cooldown skill มันเยอะนะครับก็ reset ให้มันสักนิดหนึ่ง ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ตี guild raid เข้า ปกตินะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะเนื่องจากว่าค่าตีไกลเดิมมันก็ไม่ได้เยอะนะครับนี่ลดไปโดยปกติประมาณสัก4เปอร์ครับ damage ละ4เปอร์ประมาณนี้ ถ้าเกิดเล่นกับตัวอื่นๆก็น่าจะแบบว่า หมดหลอดได้นะครับในดาบเดียวนะ อันนี้คือน่าจะตีเกินครึ่งนะครับเกินแน่ๆล่ะเฮ้ยไม่แน่มีตายได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่ามันติดลมนะครับนี่บอสเนี่ยเวลามันติดลมมันก็จะติดอยู่งั้นโอ้ยมีหมดหลอดได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่หมดแค่เกือบแค่เกือบๆนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นตัวที่มีความแม่นยำ skill ดูดีนะดูดีมีชาติตระกูลครับทั้งที่เป็น Ranger ตัวปกตินะครับ อันนี้ชัดเจนนะว่าตีเข้าอยู่นะครับเดี๋ยวลองตีดูอีกสักหนึ่งบ้านดูแล้วกันนะ เพราะว่าแต่ละบ้านมันก็ไม่เหมือนกันนะครับมันมีจังหวะตีเข้าตีไม่เข้านะครับบ้านอื่นยังไม่เปิดนะผมก็เลยไม่ได้ตีนะมาตีบ้านนี้ มาดูกันนะครับ นักดำน้ำ โอ้โหหลบทั้งคู่เลยนะครับระบำตีกีระบำตีกีโอ้โหนี่ก็เข้าพอๆกันนะประมาณสัก4เปอร์ครับดอกละ4เปอร์ ก็พอได้อยู่ครับ อย่าตายก็พอโอ้ตายครับบอสค่อนข้างจะโหดมาก แต่ก็ถือว่า ตีเข้านะถือว่าเป็นตัวที่ตี เข้านะครับแล้วก็ skill ก็แบบว่าไวนะครับ damage skill ไวเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจผมใช้คำนี้แล้วกันนะว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้กับทีม combo แร่หนืดนะครับก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้ดีเลยล่ะ โอเคโอเค อ่ะงามงดจดย้อยอยู่นะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้ถึงขั้นน่าผิดหวังนะ ซึ่งกบผมเยอะอยู่แล้วครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย เปิดไปได้ริวได้ตัวนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำนะเพราะว่าผมก็ไปใช้ในเชิง combo ความสามารถ hyper ซะเลยนะ เพราะว่าเรื่องของความแม่นยำ skill นะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงคือผมเนี่ยตั้งใจนะก่อนที่จะเปิดกาชาเนี่ยตั้งรับตัวเดียวคือทำคลิปทดสอบแหละแล้วก็ตั้งรับไว้ตัวเดียวเนี่ยตั้งใจให้แพ้นะครับรัวๆเลยนะ ตั้งใจให้แพ้รัวๆเลยนะครับเพื่อที่จะอยู่ในลีกต่ำๆแล้วก็ให้ตัวเกมเห็นใจว่าเฮ้ยเราอยู่ในลีกต่ำนะแต่เปิดกาชาได้นะครับโอ้โหปรากฏว่าหลอกมันไม่ได้นะมันซัดเกลือให้เราหมดเลยครับเต็ม max เลยทีเดียวอ่ะซึ่งผมเนี่ยก็ปั้นเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะตั้งรับก็นี่ครับชนะรัวๆเลย ก็ถือว่า ดีอยู่ อ่ะดีงามพระราม8น่าจะดีอยู่กันนะอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่น PVP แบบเต็มทีมเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าทีมผมก็มีตัว combo แร่หนืดนะครับ5ตัวเลยทีเดียวแล้วก็ใช้ชิโนบุนะครับกับตัวของแซลลี่หน้าไม้นะครับบวกไปอีกตัวละ300ไม่ได้ขึ้นเป็น600นะมันก็ติดทีละ300นะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะเพิ่มโอกาสการติดมากขึ้นนะเพราะว่าใช้2ตัวนะครับ คือทีมนี้ของผมนี่ไม่รู้จะเอาตัวไหนออกแล้วนะคือเราก็ชอบทีมนี้แล้วล่ะ คืออย่างน้อยเราก็เล่น Master 2ครับแค่นี้พอใจผมพอใจนะผมไม่จำเป็นจะแบบว่าเฮ้ยต้องจบ Master 1ต้องขึ้นลีกตำนานเกียร์ต้องเทพต้องเก่งกว่าคนอื่นผมเอาจริงนะผมไม่คิดแบบนั้นนะผมอยากให้คนเนี่ยเล่นเกมนี้กันไปนานๆอย่างที่บอกว่าเราเป็นโรงเรียน TKrangers นะคนที่มาผ่านโรงเรียน TKrangers นะครับแล้วแบบโอ้ตัวดีกว่าเปิดได้ตัวดีๆนะครับเล่นเก่งกว่าอยู่ในลีกสูงผมไม่เสียใจนะผมถือว่าดีใจว่าเฮ้ยคนที่เข้ามาดูเนี่ยเขาได้ประโยชน์จากช่องเราจริงๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยยังไงเราอยู่ตรงนี้เราสบายใจ ID นี้เป็น ID เติมมาส่วน ID รองผมก็ปั้นจนแบบว่ายืนเพชรหนึ่งกันไม่ได้ยืนเพชรหนึ่งก็เรียกได้ว่าจบลีกเพชรหนึ่งกันได้หมดแล้วนะก็รอดูในอนาคตมีคนถามหาว่าทำไมไม่ปั้น ID 7สักทีหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นครบรอบ7 ปีนะ รอดูดีกว่านะครับทีมนี้มีตัวบินอ่ะเอ้ยมีนี่เขาก็ปั้นกันอยู่เหมือนกันนะ มีตัวบินไม่ค่อยอยากจะเล่นเลยเราไม่รู้จะเอาตัวไหนออกอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ ถ้ามีตัวบิน โอเคผมเอาตัว มูนดุริยางออก มูนดุริยางเอาจริงมันก็ไม่ได้เป็นตัวกากนะที่เขาเอาออกกันเนี่ยเพราะว่า Ranger ตำแหน่งมันเต็มๆกันแล้วนะครับมูนดุริยางยังใช้ได้ดีนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็ combo กับพวกทีมแร่หนืดที่ยังเปิดได้อยู่นะเช่นบอสจระเข้นะครับแล้วก็ตัวของเจ้าบราวอัลตร้าแบ็กนะครับหรือว่าตัวบราวไฟนั่นเองนะ โอ้โหนี่เกียร์เขาโหดป่ะวะเนี่ยทำไมเขาปล่อยมาเยอะเหลือเกินนะตัวบินนะ ผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับ โอ้ได้ยิงหนักซะด้วยนะเนี่ย แสดงว่าเกียร์เขาค่อนข้างจะโหดนะ โอ้โหเรากดผิด สเต็ป พลาดเลยนะครับ อ่ะไม่เป็นไร โอเครอเขาพัดมา เราก็จะเล่นแบบนี้ครับ คนที่ถามว่าพี่ ไอ้เจ้า ลูกไฟเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรบ้างมันก็พอจะมี damage ได้บ้างนะคืออย่างน้อย damage มันก็ยิงตัวบินหายได้อยู่นะครับ ลูกไฟนะครับก็ยังถือว่าใช้ได้ อันนี้เอาได้ครับข้างล่างเราเหนือกว่า เดี๋ยวผมจะลองหาทีมที่แบบว่า พอจะยื้อกันนานๆสักนิดหนึ่งนะเอาแบบไม่มีตัวบินนะครับ คือจริงๆผมควรจะต้องอยู่ที่ Master 3แล้วล่ะ นะตอนนี้นะครับ อ่ะมาเดี๋ยวดูครับถ้ายื้อนานๆศัตรูเขาจะปล่อยตัวไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าทาง combo แร่หนืดเนี่ยในลีกแถวๆนี้เนี่ยมันยังใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆนะครับ ยังถือว่ามีผลเยอะนะเพราะว่าลีกแถวๆนี้เนี่ยการใส่เกียร์เนี่ย อาจจะไม่ได้ใส่เกียร์รถแรกกันทั้งทีมไม่ได้ใส่เกียร์รถแรกทั้งทีมนะครับใส่เกียร์รถแรกอาจจะแค่จุดเดียวนะครับบางตัวอาจจะ2จุดนะครับไม่เหมือนกับลีกที่สูงครับเขาจะ อย่างน้อยๆเนี่ย combo 2จุดนะครับหรือว่าเป็น super combo 3จุดอย่างนี้นะครับโอ้โหแร่ธาตุแบบใช้กันต่ำ100อ่ะ ความสามารถ hyper มันก็เลยอาจจะส่งผลไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ลีกแถวนี้เนี่ยนี่เลย ดูนะครับ combo แร่หนืด5ตัวเลยนะ แร่หนืด5ตัวนะครับเพิ่ม300หน่วยอีก2ตัวนะครับแล้วก็เพิ่มคูล Ranger อีก1ตัวนะครับโคเนียมาอันที่เหลือก็เป็นตัวใช้งานนะ ก็ตามที่บอกครับว่า combo พวกนี้เขาจะไม่มีทางใช้กัน10ตัวแน่ๆนะเพราะว่า Ranger ตัวหลักเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมีติดทีมสัก 2-3 ตัวนะครับเช่นตัวชนเจ๋งๆนะครับตัว damage เจ๋งๆตัวป่วนเจ๋งๆอะไรประมาณนี้ มาตีทีมสุดท้ายนี้ดันมีตัวบินนะขี้เกียจตีกับตัวบินครับตัวบินเจอเยอะเหลือเกินนะ ไม่ค่อยจะชอบเลยนะครับอ่ะมาทีมสุดท้ายครับ เพื่อที่จะการันตีว่าเฮ้ยปั้นมาเนี่ยไม่น่าเกลียดนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดอะไรมากมายแต่ก็ ใช้ประโยชน์ได้ ส่วนน้องๆที่แบบว่าถามเข้ามานะจะปั้น Ranger ตัวไหน max เป็นตัวแรกนะครับมันมีหลายเหตุผลเลยนะคือหลักๆก็ต้องดูก่อนว่าตัวที่เราปั้นมาเนี่ยมันจะช่วยทีมได้จริงไหมก็ต้องดูลีกที่เราอยู่นะครับว่าเฮ้ยศัตรูธาตุอะไรเราเจอเยอะนะศัตรูตัวป่วนตัวเกรียนที่แบบเราเจอแล้วแบบปวดหัวเหลือเกินเนี่ยมันคือธาตุอะไรครับแล้วก็พยายามเลือกตัวที่เป็นธาตุชนะสักนิดนึงไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปปั้นตัวธาตุแพ้เนี่ยปั้น max เป็นตัวแรกมันก็ไม่ได้แบกทีมนะอาจจะต้องแบบไปเน้นคัดทีมตีอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมแนะนำว่า damage ไม้เนี่ย จนถึงเพชร1อ่ะอาจจะลีกข้างล่างสุดจนเพชร1อ่ะมันใช้ได้ดีแน่นอนนะครับเพราะว่าศัตรูธาตุน้ำเยอะนะเยอะนะในลีกเพชรเนี่ยเผลอๆขึ้น master เนี่ยธาตุน้ำก็ยังเจอเยอะนะครับ ตัว ดาวินชีก๊อปปี้อย่างนี้ครับจระเข้อย่างนี้เราเห็นเยอะอ่ะบางคนอาจจะได้ไอซ์มานะครับบราวตัวตลกอะไรประมาณนี้นะครับธาตุน้ำค่อนข้างจะยังเยอะนะฉะนั้น damage ไม้เนี่ยปั้น max เป็นตัวแรกได้ประโยชน์นะครับแต่ก็ต้องเป็นตัวที่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นตายง่ายเคลื่อนที่อาจจะพอใช้ได้นะครับ damage ทะลุอย่างตัวนี้จริงๆนี่ก็ถือว่าน่าสนใจนะ ปั้น max เป็นตัวแรกก็ถือว่าได้นะครับแล้วก็ตีบวกศักยภาพไปนะ ที่เหลือก็อยู่ที่เกียร์ด้วยนะว่าถ้าเกิดเรามีเกียร์ดีเหมาะกับธาตุอะไรเนี่ยเหมาะกับตัวไหนๆเนี่ยก็เลือกปั้นมานะครับสายพลังจะได้ประโยชน์ตรงถึกด้วยตัวเองครับถ้าเกิดเป็นพวกเมลิรัสคีริวอันนี้ไม่ต้องถามผมนะปั้นไปเลยนะครับไทกะอย่างนี้ไม่ต้องถามผมนะปั้นไปเลยนะครับซากุระก็ยังถือว่าเป็นตัว damage ไฟที่ดีนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องใช้ลีกที่สูงเพราะว่าถึงจะเจอธาตุไม้ตัวเก่งๆเยอะนะครับไปปั้นอยู่ในลีกที่เจอน้ำเยอะเนี่ยซากุระก็ไม่ไหวอยู่เหมือนกันนะอ่ะฉะนั้นก็แล้วแต่นะครับผมอาจจะแบบไม่ช่วยตัดสินใจให้ 100% นะบางทีก็ต้อง2มือต้องช่วยเราด้วย2มือเราเองนะเอานี้ประมาณนี้ครับถือว่าการเลือกปั้นตัวนี้มาเฮ้ยถือว่าเจ๋งอยู่เหมือนกันนะเอานี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับสวัสดีครับ